คลิปนี้ใครเป็นสายแคมปิ้งไม่ควรพลาด เพราะเราจะมารีวิว flysheet tarp ของ Perfect Camp กัน
ผืนนี้ขนาดใหญ่ห้าคูณสี่จุดห้า แล้วก็เป็นทรงผีเสื้อ เขาจะใช้ผ้า ripstop เคลือบกันน้ำ แปดพัน มิลลิเมตร เพราะฉะนั้นกันน้ำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แถมยังทนทานต่อการฉีกขาด ไม่ยับง่าย ไม่หดตัวแล้วก็ไม่ย้วย เออ คุ้มสุด เพราะว่าสามารถใช้ได้ทั้งสองด้าน เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยยึดเย็บอย่างดี แถมยังชิวตะเข็บกันน้ำซึมตามรอยเย็บอีกด้วย มีเสามาให้พร้อม แถมวิธีการตั้งเนี่ยง่ายมากๆ เขาก็จะมีตัวยึดหัวท้ายเพียงแค่เราดันเสาให้เข้ากัน ก็จะดังเสียงแคลกแบบนี้ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสามารถตั้งเสาได้เลย ก็แค่นำหัวเสามาคล้องกับห่วง flysheet tarp แล้วก็ใช้เชือกคล้องที่ปลายห่วงยึดเอาไว้ ดึงเชือกให้ตึง แล้วก็ตอกสมอบกทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ให้ครบทุกมุมเลย ทรงผีเสื้อก็จะมีด้วยกันทั้งหมด แปด มุม เห็นไหมง่ายมาก แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทรงนี้นอกเหนือจากจะเอาไปตั้งแคมป์แล้วก็ยังสามารถนำไปตั้งขายของได้ด้วย เพราะว่าสามารถกันแดดกันฝนได้ดีเลยแหละอ่ะส่วนอันนี้เนี่ยเป็น flysheet tarp ทรงสี่เหลี่ยมขนาด สามร้อยคูณสามร้อยเซนติเมตรเป็น black clothing เคลือบสีดำคุณภาพเหมือนกันเลย เย็บแล้วก็ชิวตะเข็บมาอย่างดี มีเสามาให้พร้อม เสาตัวนี้ประกอบง่าย เพราะว่าเขามีตัวยึดมาให้ข้างในอยู่แล้ว อ่า มาลงมือกันนำหัวเสามาคล้องที่ห่วง flysheet tarp มัดเชือกให้แน่น แล้วก็ตอกสมอบกทำแบบนี้ให้ครบทุกมุมเลย ซึ่งทรงสี่เหลี่ยมเนี่ยก็จะมีด้วยกันทั้งหมด หก มุม แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วอ๋อลืมบอกไปว่าตัวนี้เนี่ยทำจากผ้า ripstop เหมือนกัน ใครอยากได้ทรงไหนก็สามารถเลือกได้ตามใจชอบเลย เอาจริงๆ เหมาะสำหรับอากาศบ้านเราที่สามารถเอาไปตั้งแคมป์หรือว่าไปตั้งขายของก็ได้ แถมยังกันน้ำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อีกด้วย เหมาะสำหรับทริปหรือว่าค้าขายในช่วงหน้าฝน ใครอยากได้แบบไหนก็เลือกได้ตามใจชอบเลยนะครับ